สำหรับวันนี้ครับผมก็เอาไฟหน้าชุดสุดคุ้มของ cateye มาให้แนะนำกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว AMP หนึ่งร้อย ประกบคู่กับไฟท้าย ViZ หนึ่งร้อย นะครับสำหรับไฟเซตนี้ก็จะเป็นไฟในรูปแบบ safety light นะครับตัว AMP หนึ่งร้อย เนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าขนาดกระทัดรัดเลยใช้สายยางรัดแบบนี้นะครับเข้ากับแฮนด์ใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบชาร์จแบบ ยู เอส บี ทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ตัวไฟหน้า AMP หนึ่งร้อย เนี่ยก็จะมีส่องสว่างด้านข้างที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านหน้าที่สว่างใช้ได้เลยส่วนตัวไฟท้าย ViZ หนึ่งร้อย ก็เช่นเดียวกันเป็นไฟท้ายขนาดกระทัดรัดครับมีลูเมนที่สว่างชัดเจนมากๆแล้วก็ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีระบบกันน้ำถึง ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ
เรียกง่ายว่าจุ่มไปทั้งอันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนโหมดนะครับ
ใช้งานได้ปกติดีนะครับก็สำหรับไฟเซตนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอีกชุดหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือจะเป็นชุดไฟสุดคุ้มเช่นเดียวกันราคาประหยัดเลยนะครับก็คือจะเป็นไฟหน้า cateye อี แอล หนึ่งสามห้า คู่กับไฟท้าย cateye OMNI สาม นะครับสำหรับไฟหน้า อี แอล หนึ่งสามห้า ตัวนี้ก็จะเป็นไฟในรูปแบบที่ใช้ถ่านนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันใช้ถ่านทั้งคู่เป็นถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นถ่าน สอง เอ สองก้อนสำหรับไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้าชุดนี้ก็มีราคาที่ประหยัดเลยนะครับแล้วก็มีระบบที่กันน้ำด้วย
อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับ อ่า นี่ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม
เซตนี้ก็จะมีราคาที่ถูกกว่าเซตเมื่อกี้นะครับผมอันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็ความทนทานเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของไฟ cateye เลยนะครับก็คือเขามีมาตรฐานการผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ